หลังจากที่บรอสกับลูซิเอลพูดคุยกันเสร็จ บรอสก็บอกกับลูซิเอลจนกว่าจะฝึกเสร็จห้ามหนีกลางคันเด็ดขาด ลูซิเอลที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาทันที ลูซิเอลก็ได้บอกกับบรอสเอาไว้หลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนจะได้ไหม บรอสนั้นก็ตอบรับ แต่ในระหว่างที่รอเขาก็จะขอเป็นคนฝึกให้กับลูซิเอลด้วย จากนั้นลูซิเอลก็ได้มาอาบน้ำ ระหว่างนั้นบรอสก็ได้เอาเสื้อผ้ามาให้ พร้อมกับบอกให้ลูซิเอลรีบใส่และตามเข้ามาที่โรงอาหารซะ พอลูซิเอลใส่เสื้อผ้าเสร็จ นานาเอล่าก็เข้ามาทักและขอบคุณลูซิเอลที่ช่วยรักษานักผจญภัยก่อนหน้านี้ ลูซิเอลก็บอกไม่เป็นไร ว่าแต่คุณนานาเอล่ามีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอครับ นานาเอล่าก็ได้บอกบรอสไหว้วานมาให้มาเอาเสื้อผ้าไปซักให้กับลูซิเอล หลังจากนั้นลูซิเอลก็ได้เข้ามาที่โรงอาหาร พอได้เจอกับบรอส บรอสก็ได้บอกให้ลูซิเอลกินอาหารพวกนี้ให้หมด ลูซิเอลที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ เพราะอาหารนั้นมีเยอะเอามากๆ หลังจากที่กินเสร็จบรอสก็พาลูซิเอลมาส่งที่ห้อง บรอสก็บอกหลังจากนี้นายจะต้องพักอยู่ที่นี่ นายน่ะรีบพักผ่อนเถอะ ลูซิเอลก็ถามยังจะมีนักผจญภัยที่บาดเจ็บมาให้เขารักษาอีกไหม บรอสก็บอกมีแน่นอน เพราะอย่างนั้นเก็บแรงเอาไว้เถอะ เพราะพรุ่งนี้จะต้องยุ่งแน่ๆ หลังจากนั้นลูซิเอลก็เข้านอน แต่แล้วลูซิเอลนั้นก็นอนไม่หลับเพราะเวลาในตอนนี้เพิ่งจะหนึ่งทุ่ม ลูซิเอลที่นอนไม่หลับก็ได้ลุกขึ้นมาฝึกฮิวและนั่งสมาธิจนเผลอหลับไป พอรู้สึกตัวอีกทีก็ได้ยินเสียงบรอสมาปลุกในตอนเช้า พอลูซิเอลลงมาหาบรอส บรอสก็ได้บอกในระหว่างที่ฝึกอยู่ที่นี่นายจะต้องมากินอาหารที่นี่ทุกวัน จากนั้นบรอสก็ได้แนะนำให้ลูซิเอลรู้จักกับกลูก้า กลูก้าก็แนะนำตัวว่าเขาเป็นพ่อครัวของที่นี่และทำอาหารอร่อยมาก จากนั้นกลูก้าก็เอาเครื่องดื่มชูกำลังขึ้นมาให้กับลูซิเอลดู กลูก้าก็ได้บอกนี่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่นักปราชญ์ในสมัยก่อนสร้างเอาไว้ ว่ากันว่าหากใครได้ดื่มเข้าไปจะสามารถเพิ่มระดับค่าพลังของ status ในด้านต่างๆได้ ฤทธิ์ของมันอยู่ได้ประมาณหกชั่วโมง ซึ่งคุณประโยชน์ทุกอย่างนั้นดี แต่ก็ติดอยู่ตรงที่กลิ่นและรสชาติของมันนี่แหละ เลยทำให้ไม่มีใครอยากจะดื่มมัน ลูซิเอลก็คิด ถ้าหากมันจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เขาก็จะยอมดื่มมัน จากนั้นลูซิเอลก็ได้ยกแก้วขึ้นมา ซึ่งกลิ่นของมันก็ทำให้ลูซิเอลถึงกับจมูกบี้ พอลูซิเอลได้จิบเข้าไปก็รู้ได้ในทันที ว่าเจ้าสิ่งนี้ไม่น่ากินเลยสักนิด นี่นี่นี่มันสารเคมี X ในตอนนี้ลูซิเอลก็รู้สึกอยากจะอ้วก แต่เขาก็กลัวกูก้าเลยไม่กล้าทำแบบนั้น ลูซิเอลจึงตัดสินใจยกซดจนหมดแก้วในทันที กลูก้าที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ บรอสที่แอบดูอยู่ก็แทบจะไม่เชื่อสายตา มันมีคนที่คิดจะกินเจ้าสิ่งนี้ด้วยเหรอ หลังจากที่ดื่มเข้าไปลูซิเอลก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าเป็นอย่างมาก ระหว่างนั้นกลูก้าก็ได้บอกให้ลูซิเอลรีบทานอาหารและไปหาบรอสได้แล้ว ตั้งแต่วันนั้นก็ผ่านไปสองสัปดาห์ ลูซิเอลก็ฝึกกับบรอสเรื่อยมา แต่ก็ดูเหมือนว่าลูซิเอลจะถูกอัดอยู่ฝ่ายเดียว แต่ถึงอย่างนั้นลูซิเอลก็ได้บอกกับบรอสขอแบบนั้นอีกรอบทีนะครับ พร้อมกับส่งยิ้มให้ บรอสที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับขนลุก เจ้าบ้านี่โดนอัดจนสมองกลับแล้วอย่างนั้นเหรอ ลูซิเอลก็บอกที่ยิ้มก็เพื่อดึงพลังออกมาจากร่างกายต่างหากล่ะ เขาจะต้องโจมตีให้โดนบรอสสักครั้งให้ได้เลย บรอสที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอกได้สิ เดี๋ยวฉันคนนี้จะทำให้นายบรรลุขีดจำกัดเอง พร้อมๆกับที่ได้ปล่อยออร่าออกมา ลูซิเอลที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับสิ้นหวัง ระหว่างนั้นก็มีเสียงเรียกลูซิเอลมาจากด้านหลัง พอหันไปก็ได้เจอกับสาวหูแมว ซึ่งเธอนั้นก็จะมาขอการรักษาจากที่นี่ เพราะได้ยินมาว่าที่นี่รักษาฟรี ลูซิเอลที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับ และทำการรักษาให้กับเธอทันที หลังจากที่รักษาเสร็จสาวหูแมวก็ถึงกับร้องไห้ หนุ่มผมยาวที่อยู่ด้านหลังก็ได้ถามชื่อกับลูซิเอล ลูซิเอลก็ได้บอกชื่อไปพร้อมๆกับที่บอกเขาไม่ได้รังแกเธอนะ หนุ่มผมยาวก็ได้บอกนายเนี่ยรักษาให้กับเผ่ามนุษย์สัตว์จริงๆด้วยสินะ โดยส่วนใหญ่แล้ว healer นั้นจะไม่รักษาให้กับเผ่ามนุษย์สัตว์กัน ลูซิเอลก็บอกไม่ว่าจะเผ่าไหนๆก็มนุษย์เหมือนกันล่ะนะ ถ้าหากบาดเจ็บก็ต้องรักษา จากนั้นหนุ่มผมยาวก็ได้ชมลูซิเอล นายเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะ ที่สามารถฝึกกับบอสได้ เพราะเวลาฝึกบอสนั้นจะกลายเป็นคนละคน นักผจญภัยทุกคนก็เลยไม่ค่อยอยากจะฝึกกับบอสกันสักเท่าไหร่ ลูซิเอลที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อก ทำไมเขาถึงไม่รู้ข้อมูลพวกนี้กัน หลังจากนั้นก็ตกเย็น ลูซิเอลก็รีบกินข้าวและจะเข้านอน ระหว่างทางที่เดินกลับห้อง ลูซิเอลก็สังเกตเห็นว่าทุกคนกำลังจ้องมองและสะกดรอยตามเขาอยู่ พอมาถึงห้องลูซิเอลก็ได้คิด เขาเริ่มจะชินกับที่นี่แล้วล่ะ แต่ทำไมเขาถึงได้ถูกทุกคนจ้องมองและสะกดรอยตามกันนะ เช้าวันถัดมาลูซิเอลก็นำเรื่องนี้มาปรึกษากับบรอสและกูก้า บรอสก็ได้บอกพวกเขาไม่อยากให้นายหนีไปยังไงล่ะ เพราะนักผจญภัยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีเงินกันสักเท่าไหร่ พวกเขาที่ได้รับภารกิจเสี่ยงและได้รับบาดเจ็บมา แม้จะได้รับบาดเจ็บมาก็ต้องออกไปหาเงินใช้ชีวิตอยู่ดี ถึงแม้จะบาดเจ็บมากขนาดไหนก็ต้องฝืนออกไปรับงาน แต่เพราะมีนายเข้ามาอยู่ที่นี่ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บมาก็ได้รับการรักษาและออกไปหาเงินต่อได้ ในตอนนี้นายก็เปรียบเสมือนผู้กุมชะตากรรมของนักผจญภัยพวกนี้เอาไว้แล้ว ลูซิเอลที่รู้แบบนั้นก็ได้บอกกับบรอส เขามีสัญญาอยู่ที่นี่อีกหนึ่งเดือน จนกว่าจะถึงตอนนั้นเขาจะไม่ไปไหนอย่างแน่นอน ดังนั้นก็บอกให้ทุกคนเลิกสะกดรอยตามเขาได้แล้ว ถ้าหากมีคนสะกดรอยตามเขาอีก เขาจะบังคับให้คนคนนั้นต้องดื่มสารเคมี X ไปตลอดชีวิต บรอสที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอี หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหนึ่งเดือน ซึ่งทุกคนในกิลด์ก็ดูสนิทกับลูซิเอลมากขึ้น และการฝึกของลูซิเอลก็มีการปาหินเพิ่มขึ้นมา ส่วนอาหารการกินและสารเคมี X นั้นก็เพิ่มขึ้นตามมาด้วย และจำนวนคนที่เข้ามารับการรักษาก็เพิ่มขึ้นมาก จนวันสิ้นสุดสัญญาก็มาถึง ลูซิเอลก็ได้บอกกับบรอสจากนี้เขาจะไปทำงานที่สถานพยาบาล เพราะเขานั้นต้องไปหาเงินจ่ายค่าบริการต่างๆให้กับกิลด์ healer ถ้าหากว่าเขามีเงินอีกเมื่อไหร่เขาจะกลับมาฝึกที่นี่อีกแล้วกันนะ บรอสที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ถาม ถ้าหากว่านายมีเงินเพียงพอนายจะเอาไปทำอะไรต่อ ลูซิเอลก็ได้บอก ถ้าหากว่าบรอสไม่รังเกียจเขาก็จะมาฝึกกับบรอสอีก บรอสที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้ม พร้อมๆกับที่เอาเงินออกมาให้กับลูซิเอล นี่เป็นเงินรางวัลสำหรับที่นายช่วยเหลือชีวิตนักผจญภัยและทนฝึกกับเขาตลอดหนึ่งเดือน เขาขอมอบสิ่งนี้ให้เป็นรางวัล ทั้งหมดนี่ก็ประมาณ สิบสอง เหรียญเงิน ลูซิเอลที่รู้แบบนั้นก็ตกใจ พร้อมกับที่บอกเขาคงรับไว้ไม่ได้ แต่บรอสก็บอกไม่ต้องพูดมาก รีบเอาเงินไปสะสางเรื่องทั้งหมดซะ ซึ่งนักผจญภัยคนอื่นๆก็เห็นด้วย ลูซิเอลที่เห็นแบบนั้นก็รับไว้ และเดินทางไปที่กิลด์ healer ในทันที โมนิก้าก็ถามแบบนี้จะดีแล้วหรอ ลูซิเอลก็ตอบรับ เพราะเขาให้ความสำคัญกับการฝึกมากกว่าการเพิ่ม rank ซะอีก หลังจากที่สะสางเรื่องทั้งหมดเสร็จ ลูซิเอลก็กลับมาที่กิลด์นักผจญภัย พอเปิดประตูเข้ามาก็เจอกับบอสที่ยืนรออยู่ บอสที่เห็นลูซิเอลก็บอกให้นานาเอล่าอัปเดตข้อมูลของลูซิเอลให้ไว จากนั้นบอสก็ลากตัวลูซิเอลไปฝึกทันที พอฝึกเสร็จก็ได้มานั่งกินข้าว หลังจากกินข้าวเสร็จบอสก็เอาหนังสือเวทมนต์ธาตุศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำมาให้กับลูซิเอล บอสก็บอก healer นั้นจะรักษาด้วยการ heal แต่ถ้าจะรักษาพิษก็ต้องใช้ cure ถ้าหาก healer คนไหนมีสองอย่างนี้ก็ถือว่ามาได้ครึ่งทางแล้ว เพราะอย่างนั้นนายที่ใช้ได้แค่ heal อย่างเดียวเอาตำราเล่มนี้ไปเรียนซะเถอะ จากนั้นบอสก็บอกให้ลูซิเอลไปฝึกต่อได้แล้ว ระหว่างนั้นกูก้าก็ได้เอาสารเคมี X มาให้กับลูซิเอลดื่ม ลูซิเอลที่เห็นแบบนั้นก็จับยกซดจนหมด จากนั้นลูซิเอลก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา ครั้งนี้แหละจะต้องจัดการกับบอสได้แน่ๆ
ぶん殴ってみせるぞ。ごちそうさまでした。ここからが本当の訓練だ。